สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มา มื้อนี้ย่างหนวดหมึกนะครับ ย่างหนวดหมึกใหม่ๆ เลย เบิ่งพี่น้อง หนวดหมึกใส่กับผงขมิ้นคือเก่านะครับ แล้วก็ย่างกุ้งมานำนะครับ แจ่วขิงครับมื้อนี้ แจ่วขิง เอาขิงใส่ลงไป โอ้ย โอตัวขนาดพี่น้อง มา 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 ใส่กับผัก เขาเอิ้นหยังล่ะ ผักกาดขาว ผักกรอบ บักงูเงี้ยว บักถั่ว แล้วก็อิหยังอีกล่ะ เบิดแหละ <laughs> กับอันหัวนี่พี่น้อง บัวหิมะบ่เพิ่นว่า ออกหวานๆ จักหน่อยนะครับ เอามากินแกล้ม มาพี่น้องมา บ่เว้าหลายยายห่าง แซ่บๆ นำบ่าวท้าว เบิ่งหนวดงามๆ เอาลงก่อนเลย โอ้ ฝูงบินต่ำหลายเนาะมื้อนี้ คู่มื้อถามหา <laughs> มามื้อนี้มาแล้ว แจ่วขิงแซ่บพี่น้อง ไปพุ้น เปลือกมันอ่อนบ่เอาออกครับพี่น้อง ใส่ไปก่อน ใส่เลย ฝูงบินต่ำ เบิ่งพี่น้อง หนวดงามๆ โอ้ กรุบดีครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ นัวคักขนาด เอ้า ฝูงบินต่ำไปตอมพุ้น จนได้ล่อเอาเลยพี่น้อง เปลือกมันอ่อนนะพี่น้อง เปลือกมันอ่อน ใส่หล่น ส่วนเอาพี่น้อง ส่วนใส่แจ่วขิง พู้นน่ะ ย้อย น้ำย้อยติ๊งๆ เลย ปิ้งเสียบใส่ไม้ เฮ็ดคือแม่ค้าเพิ่นปิ้ง ลองเบิ่ง ของเขาขาย ซื้อของเขามาคือแซ่บ แต่เฮ็ดกินเองก็แซ่บพี่น้อง <laughs> ลองเบิ่ง หนวดส่ำนี่พอดี ยังอุ่นๆ อยู่พี่น้อง เนี่ย กินอุ่นๆ กินร้อนๆ มันจั่งแซ่บ ถ้ามันเย็นแล้วมันสิเป็นอีกรสชาติหนึ่ง เอ้ย พุ้นน่ะ ฟ้าวมันฝูงบินตำเบิ่ง เอ้า พี่ เอาไปกินพุ้น ตอมดีครับ เห็นว่าอยู่ถาดมันหลายบ่ กัด กัดเอาโลดเนาะพี่น้องอะ ไหล มื้อนี้อาวเพิ่นก็ไปเฮ็ดไฟคือเก่าครับ บ่ทันแล้ว ยังไปเฮ็ดงานอยู่ มีไผจ้างก็ไปพี่น้องเอ้ย ยามนี้แฮ่งหายากตั๊ว <laughs> เอาไปล่อฝูงบินต่ำไว้ ไปอยู่พี่น้อง นั่น เอามาทางพี้ ไป ยามบ่มีผัดจ่มหา ผักอันนี้มันแซ่บดีพี่น้อง ผักกรอบ ฟังเสียง โอ้ย เอา <coughs> เอาออกแต่ไม้ก่อนพี่น้อง กัดเป็นหัวเป็นหัวโลดพี่น้อง <laughs> บ่ได้ตัดมา มื้อวานนี้ลาบเทากับแกงเห็ดปวก แซ่บแซ่บพี่น้อง เห็ดปวกใหม่ๆ ตุ่มๆ อุ้ย หวาน ลาบเทาก็แซ่บคัก คุยเอา เอาฝูงบินต่ำไปกินอยู่พุ่นเด้อ โอ้ย เริ่มมีฝูงบินต่ำมาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ย คักๆ กับฝูงบินต่ำนี่เอาเรื่อยเนาะ บ่าวท้าว ย่างหนวดหมึกแจ่วขิง <laughs> พี่น้อง อันเพิ่นถามหาสาวสี สาวสีช่วงนี้ท้องไส้บ่ค่อยดีครับพี่น้อง กินนำบ่ค่อยได้ บ่ได้มานำเลย ช่วงวันปกติเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานครับ ก็อยู่คนละอำเภอเนาะ ก็เลยให้น้องสาวนี่เฮ็ดกับข้าวให้ พี่น้องบางท่านเพิ่นก็ว่า เอ้า ให้แต่น้องสาวเฮ็ด เพิ่นว่า ครับผม <laughs> เอาข้าวมากินข้าวบ้านพ่อ หวาน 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 อ่อนอยู่ คุยเลย บินสุดเส้นสุดเส้นเนาะ แกะไปนำ กินไปพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ จั่งได้อรรถรส เอาแพ้เข้ามามัน <laughs> มาแล้ว โตเสียงดัง <coughs> กุ้งขาว ถ้าเป็นกุ้งอิหยังก็ กุ้งแม่น้ำ เปลือกแข็งๆ แล้วเขาว่าเนื้อมันบ่หลาย <laughs> ผมว่าเนื้อมันบ่หลายส่ำกุ้งขาว นะ ห่วย บัวหิมะ มันสิหวานครับพี่น้อง เพิ่นว่ากินแก้โรคหยัง ความดันบ่ แม่นบ่ <laughs> อาหารการกินกันนี่ล่ะพี่น้อง บางมื้อก็เอาแบบบ้านๆ บางมื้อก็ลงทะเล บางมื้อก็เข้าป่าเข้าดอน <laughs> เอาแบบง่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ มากินให้พี่น้องเบิ่งเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องเด้อ อย่าคิดหยังหลายครับ บางท่านเพิ่นว่า อ๋อ มีอยู่มีกินบ่ไปปันคนเพิ่นบ่มีแหน่ ก็นี่ล่ะครับพี่น้อง บ่าวท้าว นี่ก็คืองานเนาะ <laughs> นี่ก็คืองาน ตัวนี้ หนวดมัน บ่แม่นไส้ปลาหมึกเด้อพี่น้อง หนวด หนวดน้อย เข้มข้นอีหลี จวดเลยมัน ใส่ขิงเข้าไปนำ เข้าท่าปานหยัง ซัว เดี๋ยวฟ้าว ให้กินแล้วก่อน <laughs> เอา เรียบร้อยครับพี่น้อง เทิงไก่เทิงฝูงบินต่ำ <laughs> จวดๆ แซ่บๆ กรอบๆ เอา ก็เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ สู่หม่องสู่บ่อนเด้อพี่น้องเด้อ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ มื้อนี้เอาแบบทะเลนะครับ แจ่วขิงแซ่บๆ ให้พี่น้องได้ชมนะครับ หลังจากมื้อวานกินไอ้ลาบเทานะครับ ลาบเทากับแกงเห็ดปวกใหม่ๆ เลย แซ่บๆ หวานๆ สดฮ้อนๆ ครับ มื้อวานนี้ มื้อนี้ก็ย่างฮ้อนๆ นะครับ กินไปกินมาก็เย็นไปเรื่อยพี่น้อง ลมพัดเย็นไปเรื่อย แต่ว่าทางปากนี่ฮ้อน เพราะว่ามันเผ็ด <laughs> เอา ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวคลิปนี้ ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ